โอเคทางหมดก่อน
โอ้
เป็นไงได้ไหมครับพี่
พอมากมันจะมันมันจะเปลี่ยนเกียร์ช่วงประมาณ อ่าเกียร์สี่เกียร์สี่ถึงสี่ครึ่งประมาณนี้ครับ
อืม อื
อ่า
ม
แต่นี่คือมันมาเปลี่ยนรอบเปลี่ยนประมาณ เกียร์ห้าเอ้ยรอบที่ห้าพัน
คือรอบมันจะยืดขึ้นกว่าเดิม
ใช่ยืดคือห้าพัน
แต่พี่ยิ่งกดลึกมันก็มาเลยนะ
ใช่
ใช่ ถ้าคือถ้าพี่ขับแบบ ไม่ kick down ขับแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ซิ่งอ่ะประหยัดในรอบใช้งานนะ แต่ถ้าพี่ซิ่งงี้ก็แบบ ก็กินแต่ก็แบบไม่ได้กินอะไรมากมายนึกออกไหม
ครับ
อ่าใช่ แต่เอาไว้เอาไว้แซงไว้อะไรอย่างเงี้ย
ดีดี ดีกว่าเดิมเยอะ
อารมณ์อารมณ์นี้คือพี่ต้อง change เกียร์แล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ไม่ต้อง change เลย อืม โอเคเป็นไงโอเคนะถูกใจนะ
โอเคโอเคครับผม
ชอบเลยนะ
ชอบครับ
โอเค ครับครับ อ่า remap เพียวๆนะ
โอเค
อ่า ส่งงานได้